พวกมึง ตื่นตื่นตื่นกันได้แล้ว สายแล้ว
อืม เดี๋ยวตื่น
เฮ้อ ฟังเพลงดีกว่า
ทำไมรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้
นี้ก่อน อย่าด่วน
ไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เบื่อจัง พวกเราไปซื้อของกันไหม
ได้ได้
ได้ได้
ไปกันเถอะ ถึงแล้วทุกคนเข้ามาเร็ว
เฮ้ย ขนมนี่น่ากินจัง น่ากินทุกอันเลย เอาอันนี้ด้วย เอาอันนี้ด้วย
ไปคิดตังกัน สแกนนะคะ
โอเคค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ พวกมึงตอนกูอาบน้ำอ่ะกูรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกน่า มึงคิดมากไปเอง ปะพวกเรา
เออ ลืมไปเลย มีนัดกับเพื่อนไว้ไปกินหมูกระทะ มิวไปด้วยกันไหม
เคเค
ไปกันเถอะ มิวรอเราด้วย
โอเคโอเค งั้นอยู่บ้านคนเดียวก็ได้
โปรดเถิดดวงใจโปรดได้ฟังเพลงนี้
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
ทำไมรู้สึกมึนๆจัง
อย่าด่วน
นี่พวกมึงตื่นมาตอนไหนเนี่ย กูไม่เห็นรู้เลย
ไม่รู้อ่ะ กูกลับมาแล้วกูก็หลับเลย หรือว่า
หรือว่า